อ้าวตื่นแล้วเหรอคะ
อืม
ฉันน่ะลงไปสั่งอาหารให้คุณทานแล้วนะคะแล้วก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาด้วย
ขอบคุณนะฮะ โอ้ยผมปวดหัวเองเลยอะ
ก็น่าที่จะปวดหัวนะคะฉันเองไม่ได้ทานกับคุณฉันยังพลอยปวดหัวไปด้วยเลย แต่ละเรื่องที่คุณเล่าฉันฟังเมื่อคืนนี้นะคะ มันหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ผมเล่าอะไรอะผมจำไม่ได้เลยฮะ
เท่าที่ฉันจำได้ก็แต่ชื่อเมียของคุณเท่านั้นแหละค่ะ มิ้นอย่างงู้นมิ้นอย่างนี้มิ้นอย่างนั้นโอ้ย
เออ แล้วผมมาแย่งที่นอนคุณหรือเปล่าเนี่ย หรือว่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ ฉันน่ะนอนที่โซฟานู่นน่ะ ส่วนคุณเองนอนขวางเตียงหลับสบายจนฉันน่ะหาที่แทรกเข้าไปไม่ได้เลย เออว่าแต่ว่าคุณน่ะ ไม่ไปทำงานเหรอคะวันนี้ นี่บ่ายสองโมงแล้วนะคะ
บ่ายสองโมงเหรอฮะ ว้ายตายแล้วผมต้องตายแน่ๆเลย
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะสำหรับอาหารเช้าไม่ไหวแล้วทันแน่เลย เฮ้ย กุญแจรถผมอะ
อยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
จำไว้นะ ถ้าต่อไปนี้คุณยังทำตัวอย่างนี้อีกนะฉันจะไม่เก็บเอาไว้อีกแล้วเลวที่สุดอย่าไปฟัง ใครเกิดมาเป็นคนเลวอย่างนี้ฮะ
โอ้ยดีลูกหิวเข้ามาเยอะๆลูก
เอาละค่ะหิวข้าวเดี๋ยวก็ทานกับย่าก่อนสินะคะแล้วเดี๋ยวค่อยๆคุยกัน
อืมไม่เป็นไรค่ะพิมพ์ว่าพิมพ์กลับบ้านเลยดีกว่าขอบคุณนะคะ
ใช่โย นี่แสดงว่าคุณพร้อมที่จะกลับบ้านไปกับผม
ลงไป ลงไปสิลงไป
อุ้ยอุ้ยใช่ ใช่ครับ
ลงไป ใครบอกว่าฉันจะกลับกับคุณฮะ จะไปไหนก็ไสหัวไปเลย ไปสิ เดี๋ยวแม่ผัดมักกะโรนีนะลูกนะ
อุ้ย
หิวไหมคะไปกลับบ้านเถอะลูก
ใส่กุ้งใส่กุ้งหรือเปล่าจ๊ะ
ไปสนใจ เออนี่คุณ
มักกะโรนี
เอากุญแจรถมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณคุณมิ้นด้วยนะครับรับรองครับชาตินี้ผมจะไม่ลืมพระคุณเลยนะครับขอตัวกลับไปบ้านก่อนนะครับ
อย่าลืมทำอย่างที่สัญญานะคะ
โอ้ยแน่นอนครับ อุ้ยคุณ นี่ รถเบรกไม่ค่อยดีหม้อน้ำมันรั่วด้วยเดี๋ยวพ่อไปด้วยนะจ๊ะ เหยียบเบรกเก่ง
เป็นไงสำเร็จไหม
โธ่คุณมือฉันนี่แล้วไม่สำเร็จได้ยังไงล่ะคะขอคุยหน่อยเถอะนะคะ นี่ค่ะพ่อพ่อถ้าจะชมต้องนี่นี่นี่ชมคนนี้ค่ะต้นคิดล่ะค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเขาสองคนด้วยนะคะ
อ่า
ถ้าหากว่าเขาอยากเลิกกันจริงๆใครก็คงช่วยไม่ได้ค่ะ
อืมนั่นสินะของนี่มันเห็นมาซะเยอะแต่เยอะแล้วนะ
มันขึ้นอยู่กับวาสนาคนค่ะพ่อ ทำบุญร่วมกันมาแค่นี้เนี่ยนะคะมันก็ฝืนกันไม่ได้ค่ะ
มิ้น
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฟังผมก่อนสิฮะ ผมขอโทษนะที่มาช้า
ไม่เป็นไรค่ะฉันบอกคุณว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันเองก็กำลังจะกลับเหมือนกัน ลูกหมี ไงลูกแม่กลับแล้วนะครับนะ
ไม่เอาครับ
ทำไมครับอย่าดื้อสิลูกแม่กลับแล้วครับเดี๋ยวแม่มาใหม่
อืมลูกหมีอย่างงองแงกับคุณแม่สินะลูกนะคุณแม่จะกลับแล้วนะลูกหมีนะมามาอยู่กับย่าดีกว่าเดี๋ยวลูกหมีก็ต้องนอนแล้วนะลูกนะมาคนดีคนดีของย่ามา
อืม นะนะครับนะ
เออนี่ลูกหมี เราไปส่งแม่กันไหมครับไปไหมลูกไปไหม
ฉันกลับเองก็ได้ค่ะ ไปแล้ว
นี่คุณ ก็แค่ไปส่งไม่เห็นมันจะเสียหายตรงไหนเลย นะนะ ผมมาแล้วนาย
คุณผู้ชายคะ
พ่อฮะ
คุณผู้หญิงสั่งไว้ว่าวันนี้จะไปทานข้าวบ้านคุณแม่ แล้วก็จะค้างที่นั่นด้วยให้คุณผู้ชายโทรกลับไปหาด้วยค่ะ
ตกลงพ่อไปส่งเองดีกว่าไปลูกๆไปนี่ตาหมีจะไปส่งแม่ก็ไปมาลิตามไปด้วยไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะไม่ได้ลงที่ไหนไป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 ลูกไป ไปไหม
มีอะไรอีกไหมเจียม หรือว่ามาบอกแค่นี้
ไม่มีค่ะ
คุณระนะคุณระนี่ถ้าคุณระเป็นเด็กๆเนี่ยนะคะนายจะจับคุณระเนี่ยมาตีซะให้ก้นลายเชียว นายหมดปัญญากับคุณระจริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ นายว่าคุณระเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าซะให้เรียบร้อยแล้วก็รีบโทรศัพท์ไปรายงานให้เขาทราบก่อนที่สมุนของเขาเนี่ยจะชิงตัดหน้าไปรายงานในสิ่งที่ผิดๆเดี๋ยวหนูมิ้นเนี่ยจะเดือดร้อน เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้รองนั่งซ้ำยังเอากระดูกมาแขวนคออีก